สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งที่กำลังอยู่ในความสนใจเลยนะคะ ก็คือเรื่องมติล่าสุดของแพทยสภา เกี่ยวกับแพทย์ที่ ดูแลคุณทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ อันนี้เราอ้างอิงข้อมูลหลักๆ จากข่าวไทย PBS นะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ มติที่ออกมาเนี่ยสาระสำคัญคืออะไร แล้วก็บริบทมันเป็นยังไง โดยเฉพาะที่ว่ามีการยืนมติเดิม ทั้งๆที่มีคนยื่นขอให้ทบทวนเข้ามาด้วย เอาละค่ะมาลองแกะเรื่องนี้กันดูนะคะ เริ่มจากข้อเท็จจริงก่อนเลยนะคะ ก็คือเมื่อวันพุธที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย มีประชุมคณะกรรมการแพทยสภา คนเข้าประชุมเยอะมากนะคะ 68 ท่าน จากทั้งหมด 69 ท่าน แล้วที่ประชุมเขาก็มีมติยืนยันตามมติเดิมเลยค่ะ คือมติเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ซึ่งอันนั้นมันเกี่ยวกับ การลงโทษแพทย์ 3 ท่าน จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจในประเด็นที่เกี่ยวกับการดูแลคุณทักษิณ อันนี้คนที่เปิดเผยข้อมูลก็คือสดรนพประสิทธิ์วัฒนาภานะคะ ท่านเป็นอุปนายกแพทยสภาคนที่ 1
ว่าเสียงที่ สนับสนุนให้ยืนตามมติเดิมเนี่ยมันเกินกว่า 2 ใน 3 ของกรรมการที่เข้าประชุม
โห เกิน2ใน3
ครับ ซึ่งตามข้อบังคับอันนี้ถือว่าเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดเลยนะครับ การยืนยันมติด้วยคะแนนเสียง ท่วมท้นขนาดนี้เนี่ยมันก็เป็นการตอกย้ำจุดยืนเดิมของแพทยสภา แบบว่าค่อนข้างหนักแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการยื่นหนังสือจากทางสภานายกพิเศษเข้ามา ขอให้ทบทวนมตินี้ด้วย
โอ้โห คะแนนเสียงแบบเกิน2ใน3ทั้งๆที่มีคำขอให้ทบทวนเข้ามาแบบนี้ อันนี้มันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เกี่ยวกับ มุมมองของกรรมการส่วนใหญ่
ครับ การที่เสียงออกมาท่วมท้นขนาดนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีประเด็นที่ สภานายกพิเศษ ซึ่งก็เป็นองค์กรที่มีอำนาจกำกับดูแลแพทยสภาในบางเรื่องนะครับ ส่งเรื่องมาให้ทบทวน มันก็ชี้ให้เห็นถึง ผมคิดว่าเป็นฉันทามติที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ ภายในคณะกรรมการแพทยสภาเอง เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรม แล้วก็การปฏิบัติตามข้อบังคับในเคสนี้ คือแสดงว่ากรรมการส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างมั่นคงเลยเกี่ยวกับการดำเนินการที่เหมาะสมตามหลักเกณฑ์ที่มีอยู่
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ก็เป็นสัญญาณว่าข้างในค่อนข้างเห็นตรงกันชัดเจน แล้วในแง่ของ ขั้นตอนต่อไปล่ะคะ พอมีมติยืนยันแบบนี้แล้ว แพทยสภาจะทำอะไรต่อคะ
ครับในทางปฏิบัติหลังจากนี้เนี่ยแพทยสภาก็จะดำเนินการออกเอกสารตัวหนึ่งครับที่เรียกว่าคำสั่งบังคับตามมติ ก็คือออกเป็นทางการเลยเพื่อจะแจ้งผลการพิจารณา แล้วก็บทลงโทษให้แพทย์ทั้ง 3 ท่าน แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องอื่นๆ ทราบเป็นลายลักษณ์อักษร
อ๋อ แจ้งเป็นทางการ
ครับการออกคำสั่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาในชั้นของแพทยสภาแล้วสำหรับประเด็นทางจริยธรรมเรื่องนี้นะครับ ก็คือทำให้ มติแล้วก็การดำเนินการทางวินัยภายในเนี่ยมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการครับ
โอเคค่ะงั้นกระบวนการภายในของแพทยสภาก็กำลังจะจบลง แต่ทีนี้ถ้ามองภาพกว้างๆหน่อยนะคะ การตัดสินใจครั้งนี้มันมีความสำคัญยังไง หรือว่าสะท้อนอะไรให้สังคมเห็นบ้างคะทำไมเรื่องนี้คนถึงสนใจกันเยอะ
ครับประเด็นนี้มันสำคัญมากเพราะว่ามันไปแตะเรื่องที่เป็น หัวใจสำคัญของวิชาชีพแพทย์เลยนะครับ คือเรื่องจรรยาบรรณมาตรฐานการทำงาน และก็ความรับผิดชอบต่อสังคม นอกจากนี้มันก็ยังแสดงให้เห็นถึงกลไกการทำงานขององค์กรวิชาชีพ อย่างแพทยสภา ในการกำกับดูแลกันเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ สังคมก็คาดหวังเรื่องความโปร่งใส ความยุติธรรมอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พอเคสนี้มันไปเกี่ยวกับบุคคลสาธารณะที่คนให้ความสนใจมากๆเนี่ยการยืนมติเดิมก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการยืนหยัดในกระบวนการแล้วก็หลักการขององค์กรเองด้วยครับ
อืม การยืนหยัดในหลักการท่ามกลางความสนใจของสาธารณะ อันนี้น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่ ซับซ้อนขึ้นไปอีกเหมือนกันนะครับ คือแม้ว่าผลการพิจารณาเรื่องตัวแพทย์จะออกมาแล้วเนี่ย แต่กรณีนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อในประเด็นเชิงระบบที่มันกว้างขึ้นไปอีกนะครับ เช่นว่า เอ๊ะ เราจะมีแนวปฏิบัติที่มันชัดเจน แล้วก็เป็นธรรมได้ยังไง เวลาที่แพทย์ต้องดูแลผู้ป่วยที่เป็นบุคคลสำคัญ หรือว่าคนที่สังคมจับตามองเป็นพิเศษ จะสร้างสมดุลยังไงระหว่างการรักษาความลับของผู้ป่วยตามหลักจรรยาบรรณกับ ความต้องการอยากรู้ของสังคม หรือว่าแรงกดดันจากภายนอก
ค่ะ การสร้างสมดุลนี่ดูยากเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ตัวองค์กรกำกับดูแลเองเนี่ยควรจะมีบทบาทหรือว่ามีกลไกยังไงในการรับมือกับสถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อน แล้วก็มีความกดดันสูงแบบนี้
เป็นคำถามที่ท้าทายจริง ๆ ค่ะ การหาจุดสมดุลระหว่าง หลักการ จรรยาบรรณ แรงกดดัน ความคาดหวังของสังคม ในเคสที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ แบบนี้
ถูกต้องครับ เรื่องนี้มันก็เลยเหมือนกับกระตุ้นให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ระบบการกำกับดูแลมาตรฐานวิชาชีพของเราเนี่ยมันมีความพร้อม หรือว่ามีกลไกที่เหมาะสมพอหรือยัง ที่จะรับมือกับความซับซ้อนของเคสที่มันพัวพันกับทั้งเรื่องจริยธรรมทางการแพทย์ บุคคลสาธารณะ แล้วก็ความสนใจของสังคมไปพร้อม ๆ กัน อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการตัดสินถูกผิดในคดีของคุณทักษิณนะครับ แต่เป็นการตั้งคำถามถึงตัวระบบกำกับดูแลวิชาชีพในภาพรวมมากกว่า
ค่ะ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ งั้นสรุปวันนี้ประเด็นหลักๆ ที่เราได้เจาะลึกกันไปก็คือการที่คณะกรรมการแพทยสภามีมติยืนยันตามมติเดิมนะคะ ด้วยคะแนนเสียงที่เกิน 2 ใน 3 ในการดำเนินการกับแพทย์ 3 ท่านที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคุณทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งก็ถือว่าการเป็นการสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาในส่วนของแพทยสภาไป แล้วก็ยังทิ้งคำถามสำคัญเกี่ยวกับแนวปฏิบัติ แล้วก็การกำกับดูแลในสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบนี้ไว้ให้เราได้คิดกันต่อด้วยค่ะ